เสื้อบอลบลูล็อคปลุกความเป็น egoist ในตัวเรากัน เสื้อยืดก็มีให้เลือกตั้งหลายลายนะโคตรเฉียบอยู่กันที่อาริสาขาเมกะบางนา มาดูคอลเลกชันอาริเขา collab กับ Blue Lock กันทุกคนนะอย่างเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อฟุตบอลของอิซังิเสื้อตัวตึงในโปรเจกต์ของ Blue Lock ก็มีทุกคนนะเสื้อของลินไอหัวเขียว ส่วนคนนี้ต่อให้เพื่อนร่วมทีมจะส่งลูกยากไหมแค่ไหนเขาก็สามารถยิงได้หมดทุกท่านะนางิจากนี้ยังมีเสื้อแขนกุดที่เราเห็นใส่แข่งในอนิเมะนั่นนะทุกคนอย่างเสื้อของทีมนางิเนี่ยเป็นทีม V แล้วก็เสื้อทีม Z ของคุนิงามิที่เด็ดมันอยู่ที่เสื้อยืดทุกคนมีหลายลายแล้วก็หลายไซส์โคตรเอาว่าลายมีโคตรเยอะคือแบบว่าเลือกไม่ถูกจริงๆนะอย่างเสื้อยืดเนี่ยคือตัวละ 990 เสื้อยืดของจิงิริก็มีนะโคตรเท่เลยหัวแดงตัวนี้โคตรสวยนะชายผู้ที่สร้างสัตว์ประหลาดไว้ในจินตนาการของตัวเองบาจิระลายมีโคตรเยอะจริงๆทุกคนแนะนำให้มาดูด้วยตัวเองนะเพราะว่าแบบว่าบางลายเนี่ยอาจจะไม่มีไซส์ที่เราใส่ก็ได้คลิปไซส์ที่เราลองใส่เนี่ยคือไซส์ L นะทุกคนก่อนจะซื้อแนะนำให้ตัดสินใจมาลองดูก่อนนะว่าใส่แล้วมันพอดีตัวไหมนี่โคตรทีเด็ดทุกคนนะเหลือตัวเดียวในสาขาเราเลยรีบจัดแบบไม่ลังเลเลยนะเหลือเป็นไซส์ L 1 ตัวเสื้อแขนกุดที่เราลองใส่ในคลิปเนี่ยอันนี้เป็นไซส์ M ทุกคนมันจะพอดีตัวหน่อยส่วนอันนี้เป็นไซส์ L นะมันก็จะดูแบบว่า oversize หน่อยๆนอกจากเสื้อเนี่ยเขายังมีพวงกุญแจนะหมวกกระเป๋ารองเท้าแตะมีขายหมดทุกอย่างจริงนะใครเป็นแฟนคลับ Blue Lock เนี่ยแนะนำให้มาจัดกันได้เลยกางเกงฟุตบอล Blue Lock เขาก็มีขายนะทุกคนมาจัดกันได้เลยมีทั้งหมด4สีเราเลยตัดสินใจจัดเสื้ออิซังิกลับบ้านทุกคนนะสกรีนใหม่ๆสดๆร้อนๆแบบนี้เลยนะตัวนี้ราคา 1190 พอสกรีนเสร็จออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้เลยทุกคนนะโคตรสวยใครเป็นแฟนคลับ Blue Lock นะแนะนำให้ไปจัดกันเลยนะห้ามพลาดถามที่สาขามาให้แล้วนะเขาบอกว่าของมีเรื่อยๆทุกคนนะจนกว่าของจะหมดนะรีบไปจัดกันโลด